ระบมฝ่าเท้าหมดแล้ว
ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าแตะวิ่งไง
ไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
พี่ก้องก็จะ DNF ตั้งแต่โลที่ประมาณ50กว่าใช่ไหมคนจะ DNF แต่ว่างานไม่ให้ DNF การใส่รองเท้าแตะมาวิ่ง แบบ เป็นรายการแข่งขัน ครั้งแรกเลยนะครับวิ่งแบบมานานยังครับ
วิ่งมาได้ยังไม่ถึงเดือนเลยครับเพิ่งซ้อมประมาณเดือนที่แล้ว
โอ้ โหแล้วใจถึงเลยอ่ะ
อาจจะประหยัดค่ารองเท้าได้อีกอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> ประหยัดด้วย
ฮะ
ร้อน แต่ร้อนจริงพี่ตัง
ร้อนจริงเหรอมันเย็นๆอยู่นะ
มันร้อนมากเนี่ยผมต้อง
อากาศนะ
เอาน้ำราดแล้วนะพี่ตัง สวัสดีครับวันนี้นะครับแอดป๊อปนะครับอยู่ที่งานนะครับ Project Ultra นะครับผม ซีซั่น3นะครับผมซึ่งจัดนะครับโดยพี่อาร์มนะครับอีแตะอัลต้านะครับ ก็งานนี้นะครับก็จะเป็นงานวิ่งนะครับที่ทุกคนนะครับต้องใส่รองเท้าแตะมาวิ่งแข่งขันกันนะครับก็จะมีระยะ 100K 50K นะครับ 20K แล้วก็ 10K นะครับซึ่งวันนี้นะครับแอดป๊อปก็จะมาวิ่งระยะ 10K นะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะปล่อยตัวตอน 6 โมงเช้าแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วแอดป๊อปเนี่ยมาเนี่ย 3 ทุ่มกว่านะครับผม <laughs> ก็มาดูระยะ 100K นะครับปล่อยตัวกันไปตอน 5 ทุ่มนะครับผม วันนี้การวิ่งใส่รองเท้าแตะครั้งแรกของแอดป๊อปจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการวิ่งในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับระยะ 10K นะครับที่ สวนคปอนะครับผมเนี่ยกองทัพอากาศนะครับไปชมกันเลยครับ วันนี้ มาวิ่งนะครับเป็นการใส่รองเท้าแตะมาวิ่ง แบบ เป็นรายการแข่งขัน ครั้งแรกเลยนะครับ ของแอดป๊อปนะครับ ก็ ปกติก็ใส่วิ่งบ้างนะครับเป็น Recovery เป็นอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ารายการนี้คือ ทุกคนต้องใส่รองเท้าแตะมาวิ่ง แล้ววันนี้ก็อากาศ ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว ก็วิ่งระยะ10 โลนะครับก็เดี๋ยว ค่อยๆวิ่งไปครับ ตอนนี้ก็ ผ่านไป1 กิโลครับ ต้องบอกว่า อากาศร้อนมาก ก็ การใส่รองเท้าแตะวิ่ง ในครั้งนี้ก็ มีความกังวลพอสมควรเลย <laughs> เพราะว่าไม่เคยใส่วิ่งแบบ อย่างนี้นะครับ ไม่เคยใส่วิ่งไกลๆนานๆเนาะ แล้วก็จะค่อยๆวิ่งไปนะครับ ไม่รีบมากนะก็วิ่งเพจ8กว่าอยู่ นะครับ พี่ตังมาแล้วพี่ตัง <laughs> จีนผู้นำ20 โลนะครับ วิ่ง เร็วมากเพจ4ส่วนไอ้ป๊อปตอนนี้ก็ ต่อแตะอยู่ครับ2 กิโลแล้วผ่านไป ฟ้าก็เริ่ม สว่างแล้วครับ แต่ต้องบอกว่า อากาศร้อนมากมันอากาศปิดนะ ไม่มีลมเลย ลมนิ่ง ต้นไม้นิ่งมาก ค่อยวิ่งไปครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้นอนนะครับ ก็เลยไม่อยากรีบวิ่ง พี่ลามาแล้วครับพี่ลา
ยางรั่วยางรั่ว
ยางรั่วยางรั่วแล้ว ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ วิ่งยากพอสมควรเลย สำหรับ พี่ๆนักวิ่ง ระยะ 100K เนี่ยยิ่ง วิ่งยากนะครับ ก็หนึ่งรอบที่นี่ก็ ที่พี่อาร์มวางรูทไว้ก็ ประมาณ 3.9 กิโลนะครับสำหรับหนึ่งรอบ โอเค ไปดูกันต่อ ว่าที่นี่จะเป็นยังไง พี่ก้องก็จะDNF ตั้งแต่โลที่ประมาณ50กว่าใช่ไหม แต่ว่าก็ยังวิ่งต่อ
เขาไม่ให้DNF
<laughs> ตอนนี้กี่โลแล้ว
75แล้วครับ
75โลแล้วยังไง คนจะDNF แต่ว่างานไม่ให้DNF ก็เลยวิ่งไป <laughs> สู้ๆนะครับพี่ก้อง
แล้วป๊อปปล่อยตัวแล้วไม่เหรอปล่อยยัง
ปล่อยแล้วนี่บอกก็มาวิ่งนี่ไง
ปล่อยแล้ว มาวิ่งกับป๊อปดีกว่าวะ
โอ้โหป๊อปวิ่งช้า
ไม่เป็นไรช้าบ้างก็ได้
โอ้โห ป๊อปวิ่งวิ่งเดินเดินถ่ายคลิป
ระบมฝ่าเท้าหมดแล้ว
ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าแตะวิ่งไง
ไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
แต่ไม่ใช่เลสที่พี่ก้องไอ้นี่อยู่แล้ว
ว่าจะเก็บร่างไว้ ซ้อมต่อ ไม่ได้อยากให้มันเจ็บไปกว่านี้
ใช่
เดี๋ยวเจ็บมาซ้อมต่อไม่ได้ครับ
ตอนนี้ก็ ผ่านมา3 กิโลครับ ต้องบอกว่า ร้อนมาก อบอ้าวมาก แอดป๊อปก็ เดินเดินวิ่งวิ่งไปเรื่อยครับ เราไม่ได้ รีบร้อนอะไรด้วย อีกอย่างก็ มาเอาบรรยากาศนะครับ มา ร่วมงานสนุกสนุก เจอพี่นุ พี่นุสู้ๆพี่นุ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับเวลามางาน ที่มี เพื่อนๆนักวิ่ง ที่รู้จักกันให้กำลังใจกันก็ จะมีความสุขไปอีกแบบนะครับในสนามแข่ง อ่ะ เดี๋ยววิ่งกันต่อ ใกล้จะครบ1รอบแล้วรอบหนึ่งมัน3 โลกว่าๆนะครับเราจะวิ่งกัน3รอบนะครับวันนี้ ระยะ10 โล สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะ เข้ามาจุด checkpoint รอบแรกนะครับ เราก็จะต้องมาแปะ ว่าเราเข้ามาแล้วโทษนะครับ
อ๋อขอโทษค่ะ
นี่เราก็จะมาแปะ แล้วเขาก็จะติ๊กให้ ว่าเรา1รอบแล้ว <laughs> โอ้ดีใจมากเลยร้อนมาก <laughs> เดี๋ยวกินน้ำก่อนไม่ไหวแล้วร้อน ยังเต้นอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูว่าเต้นถึงกี่โมง <laughs> โอเคพอ เรามากินน้ำ checkpoint กินน้ำปุ๊บ เราก็ไปกันต่อครับ เราเหลืออีก2รอบก็จะครบแล้ว ค่อยๆวิ่งไป สู้ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านไปโอ้4 กิโลพอดี ต้องบอกว่าร้อนจริงครับตอนนี้6 โมงกว่าเอง ร้อนจัดเลยจริงๆมันร้อนตั้งแต่ตอนคืนแล้ว เริ่มมีแสงก็ เริ่มโอเคแล้วครับแต่ว่า เพื่อนๆนักวิ่งก็ยังวิ่งกัน อย่างสนุกสนานดู วิ่งกันแบบว่าโอ้โห ไม่ยอมแพ้กันนะครับ ยิ่งระยะ 100K นี่ยิ่งสุดยอดเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อ พอสว่างแล้วก็จะ เห็นสนามมากขึ้นนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ให้ดูบรรยากาศเต็มๆกันนะครับ ร้อน แต่ร้อนจริงพี่ตัง
ร้อนจริงเหรอมันเย็นๆอยู่นะ
มันร้อนมากเนี่ยผมต้อง
อากาศนะ
เอาน้ำราดแล้วแหละ ผมต้องเอาน้ำราดแล้วแหละพี่ตัง ร้อนจริง เดี๋ยวไปต่อนี่เพิ่งกี่โลเอง5 โลครึ่งนึง <laughs> ร้อนมาก เดี๋ยวมาพี่ตัง นี่นะครับก็ผ่านมา6 กิโลเมตรนะครับ เราก็ยัง ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ครับพี่เอง ทุกคนก็ยังวิ่งกันอย่าง แข็งขันนะครับ ด้วยสภาพอากาศที่ ร้อนมากๆนะครับ สู้ครับกิโลแล้วครับ <laughs> ก็วิ่งสวนทางกันก็จะ ทักทายกันตลอดเวลาเลย สนุกสนานมาก ตอนนี้ก็ผ่านไป7 กิโลเมตรกว่าๆแล้วครับ แอดป๊อปก็ใช้เวลาไปชั่วโมงนึงแล้ว <laughs> มันร้อนมากแล้วก็ <laughs> กลัวจะเป็นลม เพราะว่า นอนน้อยด้วยแหละ ก็เลยไม่อยากจะ ฝืนตัวเองเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็มา ถ่ายคอนเทนต์ตั้งแต่ 3-4 ทุ่มละ ก็เลยนอนไปเกือบ2 ชั่วโมงนะ ก็มาวิ่ง อันนี้ทุกคนก็ยัง วิ่งกันอย่างคึกคัก ต้องบอกว่า นับถือใจ พี่ๆที่ ใส่รองเท้าวิ่ง เป็นรองเท้าแตะ วิ่ง100 โลมากๆนะครับ โหมันแบบ ต้องแข็งแกร่งมากพอสมควรเลยแหละ ถึงแม้รองเท้าแตะทุกวันนี้ก็จะ พัฒนาออกมาสำหรับวิ่งก็ เยอะพอสมควรแล้วนะ เนี่ย เหนื่อยมาก <laughs> ร้อน เจอลุงโอมอีกแล้ว
ครับ
<laughs> ลุงโอมกี่โลแล้ว
32นะครับ
โอ้ลุงโอมอีก18 โลนะสู้ๆไอ้ลุงโอมนี่ก็ เป็นหนึ่งใน ไอดอลของเพื่อนๆนักวิ่งนะครับเพราะว่า จากรูปร่างที่ใหญ่มากแล้วก็ วิ่งออกกำลังกายจน เป็นนักวิ่งอัลต้าที่แบบ เพื่อนๆรู้จักกันเยอะมากนะครับ นี่ รอบที่2แล้วใช่ไหมงง ใช่เดี๋ยวต้อง คืนริบบิ้นแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ว่า พอเข้าไป checkpoint รอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ
แล้วไงโอเคได้แล้วไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ครับ
ส่งพลัง
ก็มีแต่ตรงนี้ก็จะมีพลัง
ขอบคุณครับพี่ เอ้ยขอบคุณครับ นี่อันที่2มาแล้ว
โอเคนะครับ ขอลดเสียงเพลงหน่อย ของรางวัลอีกมากมายเลยนะครับวันนี้มีของรางวัลเหมือนปีที่แล้วเลย
อันนี้ก็มา
ใครอยู่ก็ได้ไปนะครับ
แวะดื่มน้ำกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่จบไป2 รอบแล้ว
สงวนสิทธิ์ให้กับคนที่อยู่ในเท่านั้น
เดี๋ยวเหลืออีก1 รอบนะก็จะครบ10 กิโล
จะเอามือถือ
โอ้งานนี้ของกินเยอะ
ฝากมันลง QR code ซ้ำได้ไหมสแกนซ้ำได้ไหม
ครับผม วิ่ง20 โลมาแล้วก็กินไอติมก่อน <laughs> สบายแล้ว
เอาให้เจอ
นี่โอ้โหมีไอติม ให้เราแวะพัก กายกัน <laughs> พักกายพักใจกัน เราพาดูของกินเล่นๆก่อน นี่มีของกินเต็มเลย วิ่งไม่จบแล้วมาดูก่อนของกิน <laughs> ไปครับเราไปกันต่ออีกรอบเดียว นะครับตรงนี้เป็น จุดที่ ในคปอ.ที่สวยเลยนะครับ เป็นแบบต้นไม้ เป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้เนาะเนี่ยสวยเลยอะ แต่ว่า ตอนนี้มันร้อนมาก นี่ขนาด ยังไม่8 โมงเลย แดดแบบโอ้โห ดูสิครับ เรานักวิ่งอัลต้ารองเท้าแตะก็ ยังวิ่งเคาะๆเดินเดินกันไป โอ้โห คน ที่วิ่ง100 โลปล่อยตัวตั้งแต่ 5 ทุ่มนี่สุดยอดจริง ที่จะวิ่งถึงตอนนี้ นี่แอดป๊อปมาวิ่งแค่10 โลเองไม่ไหว อ่อนแอมาก อ่ะตอนนี้ก็9 กิโลแล้ว แต่ว่า
84แล้วครับ
พี่ลา84แล้วสู้ๆพี่ลา
ตาลอยแล้วครับ
ตาลอยค่อยๆวิ่งพี่ จันกล้องไม่รู้ยังไงหายมา <laughs> นี่ครับพอพูดถึงนักวิ่ง100 โลพี่ลาก็มา <laughs> พี่ลาวิ่งไป84 โลแล้วโหสุดยอดจริงเหลืออีก16 โลเท่านั้น ก็น่าจะอยู่อันดับ ไม่น่าจะ2นะ พี่ลา หรือ1เนี่ยไม่รู้ไม่แน่ใจแล้วตอนนี้ โอเค เหลืออีก โล2 โล มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะครับก็ ที่นาฬิกาก็ ดังว่าเป็น10 กิโลแล้ว แต่ว่าระยะมันแถมนะครับเพราะว่า1รอบมัน ประมาณ 3.9 นะครับก็ ต้องวิ่ง3รอบนะ มันก็จะเกินไป ประมาณนึง ก็ แอดป๊อปก็ยัง วิ่งวิ่งเดินเดินอยู่เพราะว่าร้อนมาก อยากให้ มาลองซึมซับบรรยากาศงานนี้กันนะครับ เพราะว่าเป็นการ challenge ตัวเองมากแต่ว่าต้อง เตรียมความพร้อมมาสักนิดนึงนะ แล้วก็ น้ำเกลือแร่อะไรเงี้ยห้ามขาดเลย วันนี้ ขนาดยังไม่8 โมงเช้าดีนะ ก็ร้อนมากโห แล้วคนวิ่ง100 โลที่ต้อง วิ่งตอนกลางวันนี้ต้องแบบ สุดๆจริงๆ ฮะ มาถึงจุดที่ เรามา checkpoint กันแล้ว รอบสุดท้าย วันนี้นะครับแอดป๊อปก็ เดินชมนกชมไม้ไปเรื่อยครับผมเพราะว่า มัน 11 โลแล้วเราก็ใกล้จะถึงแล้ว ต้องบอกว่า เรียกว่าปิ้งย่างในเตาอบเลยทีเดียว นี้
บ้า
ร้อนมากนอนน้อย ไม่อยากเสี่ยง เราก็ต้อง ประเมินตัวเองนะครับผมเวลาไปวิ่งนะครับ อย่าไปฝืนนะครับ เพราะว่าถ้า heat stroke หรือเป็นลมขึ้นมามันไม่คุ้มกันเลยครับ ต้องไม่ลืมนะครับว่าเรา มาวิ่ง เพื่อสุขภาพนะครับ ถ้าอะไรที่มัน เกินไปกับร่างกายเราก็ ลดลงมานิดนึง ให้มันพอดีนะ ส่วนเรื่องที่แบบอยากจะ challenge ตัวเองก็ทำได้นะครับ แต่ว่าต้อง พร้อมต้องฝึกซ้อม นะครับให้เหมาะสม อาหารการกินให้ เพียงพอนะครับแล้วก็ นอนหลับพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายให้ ดีนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อีกนิดเดียว จะถึงเส้นชัยแล้ว เดี๋ยว <laughs> มาดูบรรยากาศหลังเส้นชัยครับว่า พอเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ร้อยเมตร จะเข้าเส้นชัยแล้ว ต้องบอกว่า ประสบการณ์ การใส่รองเท้าแตะมาวิ่ง ครั้งแรกนี้ ไม่ผ่านอย่างรุนแรงครับเพราะว่าหนึ่งเลยขาเราไม่แข็งแรง นะ ถึงแม้ รองเท้ามันจะ support มันจะนุ่ม ช่วย support เท้าเราเป็นอย่างดีแหละ แต่เราเองเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็อากาศร้อนจริง ดูแดด ร้อนมาก เนี่ยแล้วพี่คนนี้เนี่ย ก็คือ เจอกันหลายรอบเพราะว่าแกจะลืมหยิบ <laughs> checkpoint ตลอด <laughs> วิ่งจนเบลอ
วิ่งจนเบลอร์ครับ
เหลืออีกกี่โลครับเนี่ย
ใกล้แล้วอีก300 เมตร
เอ้าก็เข้าเหมือนกัน
อ๋อโอเค
อ๋อพี่วิ่ง20 โล
ครับผม
แต่พี่เขาใส่รองเท้าไม่ใช่ใส่รองเท้านะครับ
ไม่ใส่ครับ barefoot
โหดมาก ใส่ barefoot มานานยังครับ
อ่าเพิ่ง
เอ้ยวิ่ง barefoot
วิ่งมาได้ยังไม่ถึงเดือนเลยครับเพิ่งซ้อมประมาณเดือนที่แล้ว
โอ้ โอ้โหแล้วใจถึงเลยอ่ะ
ก็เอาเลยวัดเลยแต่ว่าระยะมันสั้นๆก็พอได้อยู่เพราะว่าซ้อมจริงๆก็ได้ประมาณ15
วัดเลย
โลไม่ถึงระยะจริง
โอ้ก็นิดเดียว
ก็อีกนิดนึงก็เลยมาเนี่ยด้นๆเราก็เหลือ2 โลสุดท้ายก็ จะเดินเยอะหน่อยครับ
แล้วทำไมอยากใส่แบบทำไมอยากเป็นนักวิ่ง barefoot ครับ
ก็พอดีผมเห็นคุณลุงอะไรนะ ที่เขาวิ่งเจริญสติอะฮะ ก็เลยอ่ะเขาทำได้เราก็เลย ลองดูและอย่างหนึ่งก็ บางทีรองเท้า มันจะได้อาจจะประหยัดค่ารองเท้าได้อีกอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> ประหยัดด้วย
ฮะ แล้วเอาเงินไปซื้อ option อย่างอื่นอะไรเงี้ยฮะ
แล้วแรกๆวิ่งเจ็บไหมครับ
แรกๆก็วิ่ง วิ่งเจ็บครับ
โอ้โห
เจ็บแต่พอมันก็ชิน เราก็รู้จักวางเท้าวางอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ฮะมันก็จะแบบเหมือนเราวิ่งไปเราก็ศึกษาไปอะพี่
อ่า
ฮะการวางเท้าตรงไหนเจ็บตรงนี้ไม่เจ็บเงี้ย
อ่าฝากถึ งคนอยาก barefoot นะครับ
อ๋อ ก็ดีฮะ
<laughs>
ลองวิ่งดูครับมันได้
อีก feeling
สมาธิเยอะขึ้น
อ๋อได้สมาธิ
ได้สมาธิเยอะขึ้นมันต้องจดจ่ออยู่กับพื้นฮะจดจ่ออยู่กับพื้นอย่างเดียวเลยว่าหินเหินอะไรเงี้ยฮะมันต้องคอยดู
อ่าโอเคครับ
คอยอะไรเงี้ยฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
โชคดีครับ <laughs> เอาละครับ
ครับผม
มีทั้งหมด 5 สีค่ะ
ก็
ไซส์สูงสุดของเราก็คือ
ป๊อปก็มาถึง
44 นะคะเล็กสุด
มาลองได้มาลองได้
36 มาลองได้นะคะ
ครบรอบแล้วครบแล้วครับ 3
ความ ที่สูงสุด
อ๋อ
รอบ
มาสอบถามข้อมูลอ่ะ
โอ้โหสนุกสนานเลย
มาสอบถามข้อมูลอ่ะ
อ่ะไปดูกันว่าหลังเส้นชัย
สวยอะ คืออันนี้พิเศษนะคะของโปรเนี่ยเขารับบัตร
มีอะไรกันนะครับ